แล้วก็บอกว่าย้อนไป 4 ปีหลังเนี่ยเจ็บปีละ 4 ครั้งแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเขาจะได้พักแข้งจริงๆเนี่ยก็คือช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองนะครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึง 2 ประเด็นใหญ่ๆนะครับในเรื่องของฟุตบอลไทยนั่นเองนะครับไปเริ่มที่เรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์กันก่อนนะครับที่ล่าสุดออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับในเรื่องของการจะมาช่วยทีมชาติไทยลงทำศึกในแชมป์อาเซียนหรือว่า AFF นั่นเองนะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เจ้าตัวยืนยันแล้วว่านะครับจะไม่มาร่วมทัพทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแล้วนะครับเนื่องจากเนี่ยทางเขาเองเนี่ยต้องการที่จะพักร่างกายแล้วก็เตรียมที่จะ pre-season กับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าโปรแกรมของ AFF เนี่ยจะเตะกันในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงมกราคมนั่นเองนะครับโดยทางเจชนาธิปเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ถือว่าเป็นข่าวที่หลายคนสนใจอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนก็พอจะทราบกันอยู่ดีแล้วนะครับว่าเจเองเนี่ยก็มีเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักร้อนเท่าไหร่เลยนะครับหลังจากที่ต้องมาช่วยทีมชาติอยู่ตลอดเลยนะครับซึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านะครับใจจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากจะติดทีมชาตินะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าเขาเล่นรายการ AFF เนี่ยมา4หนแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เองก็คิดว่าตัวเองไม่พร้อมแน่นะครับแล้วก็บอกว่าย้อนไป4ปีหลังเนี่ยเจ็บปีละ4ครั้งแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเขาจะได้พักแข้งจริงๆเนี่ยก็คือช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับนั่นคือสาเหตุที่จะไม่มาร่วมทัพทีมชาติไทยแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาให้ผลบอกว่าเด็กๆก็รอโอกาสอยู่แล้วก็พยายามจะพัฒนาขึ้นมาเขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยยังไม่มีอะไรมากพอที่จะมีแข้งขึ้นมาทดแทนกันได้ในอนาคตมีแค่ไม่กี่คนเองเขาบอกอย่างนั้นนะครับซึ่งการไม่มีอะไรทดแทนนี่แหละทำให้เราเองไม่สามารถก้าวขึ้นไประดับเอเชียได้นะฮะในส่วนของเรื่องแชมป์ไม่แชมป์เนี่ยเขาให้ความเห็นเหมือนกันเรื่องของ AFF นะครับเขาบอกว่าการเล่นทีมชาติไทยโดยเฉพาะบอลอาเซียนเนี่ยแน่นอนว่าทีมชาติไทยแพ้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสมมุติว่าไม่ได้แชมป์แฟนบอลก็ต้องผิดหวังอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่เราก็ต้องให้โอกาสน้องๆนะครับเจให้เหตุผลอย่างนั้นนะครับต้องมีดาวรุ่งขึ้นมาต้องหาว่าใครมีแววที่จะได้ไปต่อนั่นเองนะฮะแล้วเหตุผลสำคัญที่เขาเลือกที่จะไม่มาร่วมในศึก AFF ครั้งนี้ก็เนื่องจากเขาบอกว่าถ้าไปแข่งจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้พักเลยก็เสียใจที่จะไม่ได้มาร่วมเล่นทีมชาติแน่นอนแล้วนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ตัวเองตัดสินใจมาพักใหญ่แล้วมาหลายเดือนแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็เข้าใจผมไปดูคอมเมนต์ต่างๆในเพจต่างๆนะฮะก็เรื่องของชนาธิปดีนะครับในเรื่องของการที่จะตัดสินใจไม่มาร่วมทัพช้างศึกในชิงแชมป์อาเซียนนะครับถ้าใครจำไม่ได้ปีที่เขาย้ายจากคอนโซเล่ซัปโปโรไปคาวาซากิฟรอนตาเล่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มากเขาเองก็ไม่ได้เต็มเนื้อเต็มตัวด้วยนะครับเป็นดีลที่ฟ้าผ่ามากๆเลยนะครับมาปีนี้เองเขาบอกว่าขอเวลาให้กับการพักฟื้นแล้วก็ พักร้อนรวมไปถึง pre-season กับทีมเพื่อที่จะขจัดอาการบาดเจ็บไม่ให้มาเรื้อรังนั่นเองนะครับก็เนื่องจากอยากจะพักฟื้นแบบเต็มๆก็ผมเชื่อว่าหลายฝ่ายก็เข้าใจดีและสำคัญเองเชื่อว่ามาโน่ โพลกิ้งก็คงที่จะหาตัวทดแทนไว้รออยู่แล้วนะครับถ้าหากได้เห็นบทสัมภาษณ์ตรงนี้ของเจชนาธิปนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจมากๆเลยสำหรับเรื่องของเจชนาธิปที่จะไม่มาร่วมทัพช้างศึกใน AFF นะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะครับในเรื่องของทีมชาติไทยนะครับเป็นเรื่องของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับที่ไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับทางช่องไทยรัฐทีวี HD 32 นะครับก็ประเด็นที่เขาตั้งธงนะครับในรายการเนี่ยเป็นเรื่องของผ่าวิกฤตบอลไทยกับความหวังไปบอลโลกนะครับซึ่งก็เขาก็ยิงคำถามให้กับเดอะตุ๊กได้ตอบเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันเดอะตุ๊กปิยพงษ์เองก็เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วนะครับก็ออกมาเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของผลงานทีมชาติไทยอยู่ตลอดเลยนะครับในช่องของเขาเองนะฮะแล้วก็ทำให้ทางรายการก็เชิญมานะครับโดยประเด็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของวนเวียนอยู่กับบอลโลกด้วยนะครับโดยเฉพาะในบอลโลกเที่ยวหน้าปี 2026 นะครับที่จะเพิ่มโควต้าเป็น 8 ทีมสำหรับในโซนเอเชียนะครับซึ่งทางเดอะตุ๊กเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ให้ความเห็นว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่ทีมชาติไทยจะได้สานฝันให้เป็นจริงทางเดอะตุ๊กเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของฝีเท้าของนักบอลไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมากพอที่จะทำสำเร็จเพียงแต่ติดปัญหาเรื่องของการจัดการนะครับของผู้บริหารที่นโยบายไม่ชัดเจนสักทีอันนี้ทางเดอะตุ๊กให้สัมภาษณ์เรื่องของแผนงานในการที่จะนำทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับแล้วเขาก็พุ่งเป้าไปที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทางเดอะตุ๊กบอกว่าทางนายกสมาคมเนี่ยถือว่ามีความตั้งใจนะแต่คนทำงานรอบตัวเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องของฟุตบอลมากเท่าไหร่นะครับการทำงานจึงไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับและที่สำคัญเองทำให้ทีมชาติทุกชุดเนี่ยผลงานล้มเหลวในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับนะฮะอันนี้เป็นคอมเมนต์ของทางเดอะตุ๊กที่ให้สัมภาษณ์กับทางรายการของทางไทยรัฐนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พูดถึงเยอะเลยนะครับแล้วทางรายการนะครับก็ได้ถามเดอะตุ๊กไปด้วยเหมือนกันว่าแล้วถ้ามีโอกาสได้ทำงานในสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมีแผนงานอย่างไรทางเดอะตุ๊กบอกว่าถ้าตนเองเนี่ยได้เข้าไปบริหารงานก็จะใช้ประสบการณ์ที่อยู่กับฟุตบอลมาทั้งชีวิตนะครับทำทุกวิถีทางให้บอลไทยไปบอลโลกให้จงได้นะครับถ้า4ปียังทำไม่ได้เนี่ยนะครับตนเองก็จะขอลาออกนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้แฟนฟุตบอลต้องมาไล่ด่าเหมือน ที่เป็นอย่างทุกวันนี้นั่นเองโอ้โหเป็นการที่ตอบคำถามที่แบบชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยโอ้โหชอบอกชอบใจกันใหญ่เลยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานทีมชาติไทยที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องว่าฟุตบอลโลกทีมชาติไทยจะไปได้ไหมและรวมไปถึงผลงานที่ล้มเหลวของทีมชาติไทยทุกชุดที่ผ่านมาแล้วก็การบริหารงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นไวรัลแล้วก็แฟนๆฟุตบอลไทยให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุปรัชญาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากจริงๆนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ